นี้เรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยังไงฮะเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลย
สโลแกนรุ่นใหญ่ตามใครไม่เป็นนะ ที แซด เอ็ม เนี่ย
อ๋อเรื่องของภายในครับคันนี้มีอะไรที่เดิมไหมบ้างให้ช่างช่างเล็กมีเดิมไหม
ไม่มีอะไรเดิมแล้ว
เอาเรื่อง เสียงดุกว่ารถผมอีกนะ
ฮะคาบูใหญ่กว่า
อ๋อบูใหญ่กว่าลูกใหญ่เพราะว่าผมมาบ่อยเหลือเกินช่วงนี้มาบ่อยมากๆแล้วก็กับอาจารย์ อาจารย์สมศักดิ์แก้วประเสริฐหรือว่าอู๊ดอ้อมน้อยนะครับสำนักนี้ติดยันเรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะพามาดูยามาฮ่าสินค้าคุณภาพ คุณภาพมากๆชื่อว่าเป็นโลโก้เขาที่เขาโฆษณาในสมัยก่อนนะถึงได้เรียกอย่างนั้นกันนะครับยามาฮ่าแต่ที่แน่ๆฮะคันนี้เราไม่ค่อยได้เห็นสไตล์นี้นะครับ ลงมาครับเป็นล้อครับล้อเล็กครับ แล้วก็จะเจออาจารย์ช่างเล็กอู๊ดอ้อมน้อยอยู่นะสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
ติดไมค์นะครับผมเป็นคนติดให้ แล้วก็จะทุลักทุเลนิดนึง โอเคสวัสดีครับช่างเล็กครับ
ครับผม
อันนี้เรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่ ยังไงฮะเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยแบบนี้
โปรเจกต์ยังไงอ่ะลูกค้าอยากได้
ใช่
แบบตอนมามันเป็นล้อเป็นล้อเดิมล้อล้อแม็ก
อ๋อ
ลูกค้าก็อยากได้ล้อเล็กๆต้องการต้องการวิ่งทริปด้วยแล้วก็
อือหื อ ครับ
ต้องการแบบว่า
ครับ
มีความเร็วด้วยถ้าใส่ล้อแม็กมันน่าจะเหนื่อย
อือหือ
แต่ล้อเล็กมันเร็วแน่นอน
เอาง่ายๆคือลูกค้าต้องการเอาไว้ขี่ตาม
ใช
ใช่ไหม่ใช้คำนี้ได้ไหมขี่ตามก่อน
ออกทริปออกทริปออกทริป
เราจะมาว่าขี่กินไม่เอาดีกว่า มัน
<laughs> แต่เขาบอกสโลแกนรุ่นใหญ่ตามใครไม่เป็นนะ ทีแซด
อ๋อ
เอ็ม เนี่ย สโลแกนของยามาฮ่าเลย
คือออกโบชัวมาสมัยนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ในโบชัว
อ๋อเหรอ
ใช่
เป็นรุ่นใหญ่ตามใครไม่เป็นแต่เขาดูใหญ่เนาะนะ
ใหญ่ใหญ่
มองจากด้านหน้านะฮะ
มันเหมาะสำหรับคนแบบว่า
ครับ
รูปร่างใหญ่นิดนึงอะไรเงี้ย
อื
ขี่แล้วมันจะดูดีนะถ้ารถเล็กๆคนตัวใหญ่ขี่แล้วมันมันมันไม่มันไม่เข้ากับรถนะ
ม ครับ อ๋อคือในลักษณะของถังเขาเนี่ยมันจะดูใหญ่เนาะมันจะโอบกับตัวเออใช้ได้นะ
ใช่ใช่ ก็ตอนผมเอาไปลองขี่เด็กๆมันเห็นจะบอกเฮ้ยเข้ากับน้าดีนะ
ครับ
คือตัวเราใหญ่อะ
จริงเหรอ อ๋อ เอาง่ายๆคือไอ้ตัวเนี้ยผมว่ามันเป็นสิ่งสนามทางเรียบจริงไหมเนาะ
<laughs> ใช่สมัยก่อนก็แข่งทางเรียบอยู่
ในยุคนั้นเลย ใช่ ก็
สมัยเดชาไกรศาสตร์ที่ผมทำให้ขี่
อืมมันแสดงว่าเคยผ่านผ่านมือมาละแต่ที่แน่ๆผมที่ว่ามาถ่ายที่นี่นะก็นานแล้วเนาะก็ยังไม่เคยเห็นแนวนี้แต่อันนี้ถือว่าคันแรกไหมที่แบบว่าทำสไตล์นี้ครับ
อ่า ที่ทำจากผมมาใช่แต่แต่เห็นคนอื่นเขาก็ทำกันอยู่
ใช่ อืม เราจะไม่ค่อยเห็นสำนักนี้ทำสไตล์นี้ก็ลงล้อสิบเจ็ดหลังยังไงฮะใหญ่กว่าเดิม
อ่า สิบเจ็ดหลังสิบแปดใช่
มันจะดูท้ายโด่งขึ้นเนาะ
หน้าสิบเจ็ดหลังสิบแปด
อือหือ
จริงๆแล้วผมก็อยากทำนะ TZM สไตล์เนี้ยแต่ยังไม่มีเวลางานมันเยอะ
แล้วลูกค้ามีขอเข้ามากันไหมครับสไตล์นี้
ก็ก็ก็มีมีมีถามหลายคนแต่ช่วงนี้ปฏิเสธไปหลายคันเพราะว่ากลัวเขามาดองนาน
ครับ อ๋อ
ตั้งแต่เบสิกมาถ่ายนี่โหยิ่งทำไม่ทันเลยนะ
ทำไม่ทันเลย
<laughs> ทำไม่ทันเสื้อนี่แยงเป็นสิบสิบตัวแยงทุกวัน
โอ้โห ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย
ไม่หยุดเลย
นั้นงั้นสงกรานต์นี่ปิดไหมเนี่ย
สงกรานต์ก็ว่าจะพักผ่อนนะ
<laughs> เนาะ
ก็ไม่ไหวนะ
เขาเรียกว่าพักพักร่างกายพักสมอง
มีโอกาสได้พักใช่มีโอกาสได้พักต้องพัก
อืม คันนี้คือเขาไล่ทุกๆอย่างเนี่ย เรียกได้ว่าเขาเดิมนี่พอจะมีหลงเหลืออะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ก็เขาเดิมก็อยู่เยอะนะเพราะก็จะเป็นโช้คเดิม
ใช่ไหมอ๋อนี่โช้คเดิมใช่ใหญ่อย่างนี้
ใช่ชุดสีก็เป็นชุดสีเดิมแค่ทำสีใหม่ครับ
เออพอใส่อกเต็มอันนี้มันสามารถทำเป็นครึ่งท่อนได้ไหมครับ
ได้ได้ตัดก็ได้
แฟริ่ง อ๋อเหรอฮะ
ตัดตัดก็สวย
เฮ้ยมันก็สวยนะ
มันจะได้ดูเพียวๆใช่มันมีขายนะไอ้ท่อนเนี้ยท่อนท่อนเล็กท่อนตัดน่ะ
ใช่ไหม
มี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 ขาย
ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับช่างเล็กผมว่ามันคล้ายๆ แซด เอ็กซ์ นะจริงไหม
เออใช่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 คล้ายๆกัน
มีส่วนนะ คล้ายๆ แซด เอ็กซ์ นะครับ
คล้ายๆกัน
แต่แปลกทำไมคนไม่ค่อยเล่นกันฮะ
TZM เหรอ
ใช่
ผมว่ามันหนักมั้งนิ่มก็หนักนะ ผมต้องทำเยอะกว่า TZR
มันเกี่ยวไหมที่ว่าเฟรมเขา Delta Box ทำให้หนักขึ้นเกี่ยวหรือเปล่า
ใช่เฟรมก็หนัก
อ๋อเหรอ
ชุดสีก็หนัก
อ๋อ มันจะเป็นสาเหตุที่ในสมัยนั้นด้วยซ้ำที่แบบว่า TZR ถึงได้ขายดีกว่า เพราะว่าถ้าจะมาสู้กับพวกเจ้าอื่นเขานี่ไอตัวนี้ก็
ตัวนี้มันมันจะดูใหญ่เถอะทะคนคนคนไม่ค่อยนิยม
ไม่ไหวเนาะ อืม ครับ
วัยรุ่นไม่นิยมแต่คนคนมีอายุหน่อยเขาชอบ
อืม เมื่อก่อนนี่ก็น่าจะราคาสูงแหละผมว่า
อือฮึ
แล้วเรื่องของภายในครับคันนี้มีอะไรที่เดิมไหมบ้างให้ช่างช่างเล็กมีเดิมไหม
ไม่มีอะไรเดิมแล้ว
อ้าวไม่มีอะไรเดิมแล้วอ่ะ
ไม่เดิมแล้วเขาต้องการ
อื
เร็วด้วยนะ
ม
<laughs> ต้องการแรงด้วย
แล้วเร็วด้วย
<laughs>
แล้ว ลักษณะที่ช่างเล็กลองเนี่ยเทียบกับ TZR นี่เป็นไงบ้างฮะ
เทียบกับ TZR ก็ไม่แตกต่างนะ วิ่งพอๆกันเพราะว่า ล้อมันเล็กยางมันเล็กแล้วไงมันมันแล้วแล้วใส่ใส่เป็นดัมเบรกแล้วมันเบาลง
อ๋อนี่ลงเป็นดำละ
ใช่ใช่เปลี่ยนเป็นดัมแล้ว
โอเค
มันก็เบาลงวิ่งดีวิ่งดี
เอ้า นี่นี่ท่อหายไปไหนอะช่างเล็ก
ท่อเหรอลืมใส่
เอาลืมใส่ เฮ้ยเห็นอยู่แวบๆแวบๆเนี่ยเห็นไหม
<laughs> ท่ออยู่ฝั่งโน้น
ลืมใส่ไม่ได้
<laughs> ท่อซ้ายท่อซ้าย
อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูเป็นท่อซ้ายท่อซ้ายแม่ยายรักโอ้แนว
อ่า
เฮ้ยถ้าถ้าถ้าจินตนาการถ้าเป็นถ้าเป็นโปร
The Bluetooth device is ready to pair.
อาร์มนี่ผมว่า work นะ อุ้ย
อ้าวเนต
บลูทูธบลูทูธ
อ๋อ
ถ้าลงเป็นโปรอาร์นี่ผมว่า work นะช่างเล็ก ได้อยู่นะ
มันจะหนักอะไรไอเนี้ยเบากว่านะ
ไม่ผมหมายถึงว่าในแง่ในแง่ความสวยไง
แต่แต่มันจะดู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  สวยเอาสวยอยู่แล้วถ้าใส่โปรอาร์ม
ใช่ ใช่สวยนะแนวดีนี่ก็ลงเกียร์โยงนั่นนี่
อ่าฮะ ใช่มีเกียร์โยง
โอ้ยนี่รู้สึกว่าไล่สีทั้งคันเลยนะช่างเล็ก
เปลี่ยนโช้ค ทำทุกอย่างเลยตอนมามันเป็นแบบโอ้โหเก่า
อืม
โทรมๆเลยถ่ายรูปไว้อยู่แต่ไม่รู้อยู่ไหนตอนตอนมาตอนยังไม่รื้อ
โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ยน่าน่าสนนะเนี่ยแต่ว่าเจ้าของเขาไม่ใช่คนที่นี่เนาะ
น่าจะอยู่กำแพงเพชรหรือพิษณุโลกหรืออะไรสักอย่างไม่ค่อยมั่นใจ
เนาะ ไม่งั้นเราน่าจะได้เห็นกันในสนามนะผมว่ามันดูเด่นนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วหลังจากทดสอบขับขี่นี่ feel feeling เป็นไงบ้างครับ
ขี่ดีเลยขี่ดีมากเลย ช่วงดี
ครับ
ขี่แน่นเครื่องก็วิ่งดี
อืม
เครื่องนี้ feel แบบว่าโหมันเหมือนขี่ เค อาร์ เลยนะมาลึกๆเลย
อ๋อ
วิ่งวิ่ง ขี่มัน
ผมต้องถามทีละขั้นอย่างนี้แล้วเสื้อสูทเป็นของอะไรครับ
อ่าเสื้อเดิมมันมันมันเป็นเสื้อเดิม ที แซด เอ็ม นะคือว่า
ครับ
เสื้อเขาคว้านไม่ได้เป็นเสื้ออีเล็ก
อืมครับ
เราก็เลย จับเปลี่ยนใส่เสื้อ ที แซด อาร์ แล้วก็ใส่ลูกแกมมาเพราะว่ามันไม่ต้องตีปอกอ่ะมันคว้านได้เลยมัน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 ทนกว่าถ้าเสื้อเดิมมันมันหลวมเราต้องไปตีปอกแล้วความร้อนมันชอบขึ้นลูกสูบชอบติด
อืม ครับ ครับ อ๋อ
ก็เลยตัดปัญหาไป
ครับ
เปลี่ยนใส่เสื้อ ที แซด อาร์ ไป
เอาง่ายๆผมว่าแล้วเออถ้าเป็นเสื้อเสื้อซีแซดนั่นก็ไม่มันไม่ลูกแกมมันหรอเนี่ยผมว่า
ใช่แกมมา
ใช่ไหม
ไซส์ร้อยด้วย
ใส่รอยด้วย
ไซส์ร้อยด้วย
ก็หกสองมิลเลยนะ
ใช่
ใช่ไหมหกสิบสองมิลเฮ้ย
รถหนักต้องเอาพลังเข้ามาช่วยนะ
อืมแล้วเหนียวไหม ก็ต้องเหนียวแล้วนะ
เหนียวเหนียวเหนียวเขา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 เน้นมาแล้วเขาขอดันยาว
น้ำมันหนาๆหน่อย
ๆ
อื
ทางทางโซนนู้นถนนน่าจะน่าจะโล่งอยู่นะ
ม ครับไม่เหมือนบ้านเราหรอกฮะกรุงเทพเนี่ยไม่ไหวหรอก
ใช่ไหม
แล้วคาบูล่ะครับคันนี้
คันนี้ก็คาบูหัวใจสามแปดมิล
สามแปดมิล
ใช่
แล้วก็ไล่
ลีดวีฟอร์ส
วีฟอร์ดว้าวเต็มมันเนี่ย
เต็มไหม
เต็มนะเนี่ยเต็มนะเนี่ย
<laughs> เต็มแล้ว
นี่ขนาดยังไม่ได้ฟังเสียงนะเนี่ย
กล่องด้วย มีหมดครบทุกอย่าง
โอ้ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นอย่าพูดว่าวิ่งตามเขาดีกว่าเนี่ยวิ่งตามไม่ได้แล้วคันนี้นะ
<laughs>
ตามใครไม่เป็นแล้วนะเนี่ยชักอยากจะเห็นตอนวิ่งแต่โอ้ไม่น่าได้เนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้แบบ ไม่ได้เอาหมวกมาแล้วก็จะให้คนขี่ขี่ให้ดูหน่อย
ขี่เองดิจะได้รู้ว่ามันแรงแค่ไหน
โอ้ไม่เอาไม่กล้าเจ้าของเจ้าของก็หวงเดี๋ยวเจ้าของก็ว่าผมไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs> มันก็เหมือนขี่ ที แซด อาร์ แหละแต่ขี่ดีกว่าช่วงแน่น ช่วงแน่น
ช่วงแน่นที่ที่ที่รู้สึกว่าช่วงมันแน่นกว่า ที แซด อาร์ นี่มันเพราะอะไรครับ
อ่า
ท่านั่งหรืออะไร
ก็คือเรารื้อทำหมดแล้วเราเซตใหม่หมดเลยทั้งคันโช้คเชิร์กแล้วก็เปลี่ยนหมดโช้คหลังก็เป็นแกสซี่เป็นปรับรีบง
อ๋อ
rebound ได้หมด
ครับ มันก็เลยจะเต็มกว่า
ขี่ดีขี่ดี ใช่ถ้านั่งถ้าอะไรขี่แบบไม่เมื่อยอ่ะขี่พอดี
ช่างเล็กเข้ามาผมดูได้ไหมผมอยากเห็น
ได้
จัดให้ผมหน่อย เอาให้เจ้าสำนักเข้าไม่ดู น่ะอ๋อ นี่คือเฮ้ยแต่หน้าเขาต่ำนะ
พอดี
ตัดโช้คไหมครับ
ตัดดิ
เฮ้ยสวยนะสวยนะมองในกล้องสวยมาก
ตัดตัดโช้คไป ตัดโช้คไปสามนิ้วอ่ะ
ดูเต็ม ดูเต็มดูใหญ่มากแล้วรู้สึกหมอบมากไหมครับช่างเล็ก
ขี่ดีอ่ะขี่แน่นดิ
หลักแอโร่ช่างเล็กว่าโอเคไหมตอนนี้
แจ๋วเลย
เนาะ
ใช่
ช่วงล่างจบแล้วทุกอย่าง โอ้ยสวย เฮ้ยหล่อนะ
แจ๋วเลยไหม
ผมนึกถึง เออาร์
เห็นแล้วเห็นแล้วเสี้ยนเลยเห็นแล้วอยากได้เลย
ที่เขาใส่ อยากได้แบบว่าเอาไว้จอดที่ร้านเป็นของตัวเองสักคันหนึ่งเหรอ
ใช่ว่าจะปั้นแต่ไม่มีเวลา
อืม แต่หายากไอ้สไตล์นี้ส่วนอีกอีกอีกเจ้าหนึ่งก็คือเป็น Honda เอ อาร์ ที่ว่าเป็นตากลมเขาก็มีทำอย่างนี้เหมือนกันเนาะ มันก็คนละ feel เนาะ
มีไหมเคยเห็นอยู่ใส่ใส่ล้อซี่ลวดนะ
เคยเห็นอยู่ ใช่
เคยเห็นเคยเห็น
แต่ว่ามันน้อยอ่ะ
ก็ ทรงก็จะประมาณคล้ายๆกันนี่แหละ
ใช่ครับ
อ่า
โอ้โหสวยสวยสวยมองมุมข้างเหมือน แซด เอ็กซ์ มาก แม่
ใช่คล้ายๆกันมันใหญ่
ดูให้ดูทางท่อซ้ายก่อน เนี่ยดูรอบๆคัน ถ้าคนเขามี TZM แบบนี้ครับช่างเล็กช่างเล็กคิดว่าเต็มงบเท่าไหร่ดีฮะ
ๆโอ้ทำเครื่องก็ ทำเครื่องก็สามหมื่นแล้วนะคันนี้
อืม รวมทุกอย่างใช่ไหม ท่อเอยคาบูเอยเงี้ยเหรอ
แล้ว จัดสภาพอีกเบ็ดเสร็จแล้วก็หกหมื่นกว่า รวมรวมหมดเลยอ่ะเพราะตอนมามันไม่
อ๋อ อย่าลืมนะตอนมาไม่ใช่สีนี้นะครับใช่ไหม
มัน ใช่มาแบบเก่าๆเลย
ตอนมานี่คือแบบเก่าๆล้อสามก้านหนักๆมาเลยนะ
โซมมาเลย ใช่
ช่างเล็กคิดว่าในวงการเนี่ยถ้าเขาจะเอา TZN มาเล่นกันจริงๆจะเรียกว่าสามารถทำให้มันเบากว่านี้ได้ไหม
ได้นี่มันยังหนักอยู่ยังไม่ได้เลาะอะไรเลยใช่
ใช่ไหม ผมว่าเลาะได้นะภายในอ่ะ
เลาะเลาะให้เบาได้สวยเลย
เลาะได้ลงชุดหน้าเล็ก เฮ้ยน่าสนนะ
ใช่
ผมอยากเห็นช่างเล็กทำให้ดูสักคันหนึ่งอะ
ก็คิดคิดอยู่เหมือนกัน
เนาะหล่อดีนะหล่อดีนะ แล้วเมื่อก่อนนี่นะช่างเล็กเนี่ยจะสัมผัสพวกรถรอบมาเยอะก็ถือว่าเป็นรถที่ดีรุ่นหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ข้อมูลเปี้ยอะไรตรงนี้ TZM เนี่ย
อ๋อเพราะว่าทำ TZM มากกว่าที
ใช่เราเราทำ
แซดอาร์ อีกตอนนั้น
โดยตรงเลยไง
อือหือ ขอฟังเสียงกันได้ไหมครับ สักหน่อยสักหน่อย
ได้สตาร์ทได้เลย
คันสตาร์ทอยู่ไหนฮะ
ท่อซ้ายแต่คันสตาร์ทขวา
อ๋อนี่ไงใช่ เสียงท่อดูอ่ะ เอาเรื่อง เสียงดุกว่ารถผมอีกนะ
อ่ะคาบูใหญ่กว่า
อ๋อ บูใหญ่กว่า ลูกใหญ่กว่า ไซส์ร้อย
ใช่
เฮ้ย เสียงเพราะเนี่ย ท่อซ้าย
วันนี้เพิ่งจะสตาร์ทเครื่องเนี่ยเครื่องเย็นอยู่
อ๋อ นี่เพิ่งสตาร์ททีเดียวติดเลยนะ
ใช่
เฮ้ย ช่างเล็ก แล้วคันนี้เตรียมจะส่งงานหรือยังเอ่ยหรือว่าไง
ก็ ก็กำลังยังไม่ได้เขียนบิลเลย
<laughs> แน่น่าเอาไปน่าไปน่าไปขี่ในสนามแล้วโอ้ย
จด จดคร่าวๆแล้วล่ะ
feel ได้ เฮ้ยหล่อนะตากล้องผมว่าชอบแน่ๆผมพูดตรงๆเลยมันดูหล่อดีอะ
ใช่มันขึ้นกล้องนะ
จริงขึ้นกล้องมาก
สีสีมันสวย
มันเต็มมากเลยอะใช้ได้ใช้ได้ น่าขี่ เออ ทำไมมีอะไรมาให้อยากได้ตลอดแล้วเนาะ พอพอเห็นพอเห็นสภาพเสร็จแล้วเอออยากได้แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอก่อนพอก่อน
น่าขี่ เอา TZR ก่อน
แค่นี้ TZR ยังไม่จบนะใจเย็นนะ
อืมอืม
ก็ TZR อันนี้ก็จอดไว้ตรงนั้นรอลงชุดหน้าเล็กและพวกนี้แล้วก็ขออนุญาตฝึกวิชากับช่างเล็กก่อนดีไหม
ได้เดี๋ยวพา
ฝึกวิชา
เดี๋ยวพาเข้าสำนักเลย
<laughs> อือหือตอน
ฝึกวิทยายุทธ
ฝึกวิชา
จอดออก
<laughs> มันมีมันมีขั้นตอนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะไอการจอดออกอะเนาะ
มันก็ไม่ยากอะมันอยู่ที่
มันต้อง มันต้องมีอ่ะ
มันอยู่ที่มันอยู่ที่เราฝึก
อ
มันมันไม่มีใครเป็นมันตั้งแต่เกิดใช่ป่ะ
ืม ใช่
ฝึกไงมันก็ทำได้ทุกคนอ่ะ
คืออย่างคลิปที่ผ่านมาช่างเล็กคือผมแบบ คือเข้าใจคนอารมณ์ไม่เคยไหมสนามที่บ้านผมก็ไม่มีอยู่แล้วเนาะใช่ไหมไม่เคยอะไรอย่างนั้นอย่างนี้
ใช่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 เราก็เคยมาก่อน
ไม่ขับแว้นขับอะไรอย่างนี้แล้วมาลอง
คือมีแต่ใจอะไม่มีเทคนิค
ใช่สุดท้ายก็นั่นแหละก็ตามที่เห็นแต่เดี๋ยว
มันต้องฝึกฝน
เดี๋ยวคอยดูเนาะ
ได้เดี๋ยวหาคนมา train ให้
เอ้ย จัดไปขี่ ที แซด ผมให้คล่องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลย จัดให้ผมก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมีสนามใกล้ๆนี้นะครับส่วนอันนี้ TZM ถ้าใครอยากได้ก็ มีเวลาไหมเนี่ย เออผมไม่ได้ถามว่า
อืมนาน
ผมไม่ได้ถามว่าแพงเท่าไหร่นะแต่ผมว่ามีเวลาไหมผมใช้คำนี้แหละ
นาน นาน นี่นี่สี่เดือนอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ อือสี่เดือนก็รอช่างสีก็ก็หลายอยู่เนาะ
ใช่รอร้านทำสี ร้านทำสีเขาอินดี้
อืมธรรมดาครับช่างสีก็เป็นอย่างนี้นะ
ช่างสีกับช่างท่ออินดี้พอๆกันอ่ะ
โอ้โหช่างท่อช่างท่อตรงไหนช่างท่อนั่งอยู่นี่ ถ่ายถ่ายนิดนึงให้เครดิตช่างท่อเขาหน่อย เออแต่คันนี้หล่อเนี่ยไม่ได้อ่ะช่างเล็ก
ชม
ผมว่าผมน่าจะขี่เข้าเหมือนกันนะเนี่ยหล่อ
จริงขี่ขี่ดีขี่แน่นดี
เฮ้ยหล่อหล่อจริงหล่อจริง ต้องตัวใหญ่ๆขี่เนาะ ถ้าตัวเล็กๆอาจจะไม่ค่อยเข้าพวกตัวน้อยๆต่ำๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าอะไร
ใช่ แต่คนตัวใหญ่ขี่รถเล็กอะมันไม่สวย
อืม
แต่อย่างเงี้ยมันเข้ากับคน
งั้นพวกร้อยโลนี่ก็แมทเลย
แจ๋วเลย
แจ๋วเลยนะครับ ก็ในวันนี้ไขข้อข้องใจนะ TZM ช่างเอ็กก็ทำนะครับแถมเป็น ตัวที่สร้างถ้วยข้างบนนี้ใช่ไหมฮะสำหรับ TZM สายทางเรียบ
อ่าใช่ใช่
แต่อันนี้คือทางยาวนี่เหลือๆใช่ไหมได้ไหม
สบาย TZM มันยาวสบายอยู่แล้วเพราะเกียร์หกมันยาว TZR ด้วย
อ๋อ อ๋อเหรอฮะผมก็ลืมถามนี่คือท่อนล่าง
ใช่เกียร์หกยาวกว่า
TZM
ใช่ท่อล่าง TZM หมดเลย
เออ ขอความรู้ก่อนที่จะจากกันไปทำไมบางคนถึงทำ TZR แล้วใส่ท่อนล่าง TZM ครับ
อ๋อเขาเหวี่ยงเขาเหวี่ยงเขาเหวี่ยงกับ
ข้อเหวี่ยงใช่ไหม
ที่ผิดกันมีแค่เขาเหวี่ยงกับเกียร์หกแค่นั้นอย่างอย่างอื่นก็เหมือนกันหมด
แล้วข้อเหวี่ยง TZM มันดีกว่ายังไงครับ
ดีกว่าเยอะ
หึ
มันเต็มกว่าเราไม่ต้องไปแปะไม่ต้องอะไร
เหรอฮะ อ๋อ
แรงบิดก็ดีกว่า
ส่วนเกียร์หก
กำลังกำลังดีกว่า
เกียร์หกเขาก็ยาวหรือเปล่า
ใช่เกียร์หกยาวกว่า
โอเค นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง TZR TZM นะครับ
นี่ไปทริปสบายเลยท่อดูดิไม่ต้องกลัวบุบเลยเนี่ย
เนาะ
นะ
สูงกำลังดีนะครับ
ห่างแหละ
สวย ขึ้นกล้องมากอยากได้
<laughs>
<laughs> อกไปก่อนนะ
ชุดสีแตกก่อน
เออ
ถ้าท่อบุบคือชุดสีก็แตกอ่ะ
เออ อ๋อ แต่ก็ไม่ได้ต่ำมากครับ ผมว่าทัวริงต้องใส่นี่แหละ
อือฮึ
หล่อจริง หล่อจริง อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวดู เดี๋ยวให้ดูมุมนี้สักหน่อยก่อนไป แผงคอนี่ยังไงครับช่างเล็ก
เดิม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 หมดเลย
หล่อนะ
เนี่ยเดิมหมดเลย
หล่อนะหล่อนะ ดูดิ feel อย่างเงี้ยนี่คือมุมมองการขับขี่ มองเงี้ยเหมือน เอ อาร์ มาก เหมือน เอ อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่าฮะ
คล้ายๆนะครับ ขอบคุณมากที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้เนาะ
ครับครับ
feel ได้มากเลย ถ้าใครอยากทำก็ติดต่อมา อย่าลืม เอานะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่สนุกสนุกแล้วก็มีสาระแบบนี้นะครับ และถ้าใครสนใจนะครับอยากจะติดต่องานโฆษณานะครับ รีวิวร้านต่างๆ หรืออยากเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่อง ทู ที Motorbike นะครับ ก็ติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ ดังนี้นะครับ B A S I C Z A ครับ งั้นไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะฮะ